สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดจะพามาทำมะยงชิดลอยแก้วแบบง่ายๆนะคะ รวดเร็วทันใจค่ะ จะทำทานเองหรือทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในโพสต์นะคะ เตรียมน้ำและใบเตยแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดนะคะ ชิมดูนะคะว่าหวานตามที่เราชอบหรือยังนะคะ บางคนอาจจะชอบหวานก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แม่บ้านเทมะยงชิดใส่แต่ว่าเก็บภาพไม่ทันนะคะ อันนี้ก็คือใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ บีบมะนาวลงไปเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้ามะยงชิดเปรี้ยวอยู่แล้วเราก็อาจไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้มะยงชิดที่แม่บ้านซื้อมามันหวานมากค่ะ อร่อย ต้องเพิ่มเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ระหว่างที่เดือดเราก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ เพื่อให้น้ำของเขาใสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเราไปตักใส่ภาชนะกันนะคะ ตักใส่แก้วน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไว้เสิร์ฟให้ที่บ้านเราทานกันเองนะคะ ส่วนถ้าใครจะทำขายก็สามารถซื้อ เอ่อ แก้วพลาสติกที่ไว้ใส่สำหรับขายนะคะ ที่ร้านเบเกอรี่ได้นะคะ แม่บ้านก็ซื้อมาใส่จำนวนหนึ่งนะคะ ไว้เก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้ทานนะคะ แม่บ้านนำเข้าช่องฟิตข้ามคืนแล้วออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นวุ้นเกล็ดหิมะค่ะ หวานเย็นชื่นใจมากๆค่ะ มีส่วนหนึ่งที่แม่บ้านนำใส่ภาชนะเป็นแก้วพลาสติกนะคะ มีฝาล็อกค่ะ เพื่อแม่บ้านจะเอามาทานได้แล้วก็สะดวกนะคะ แช่ช่องฟิตไว้อย่างนั้นล่ะคะ เวลาจะทานก็นำออกมานะคะ หรือถ้าใครจะทำขายก็ทำได้เลยนะคะ เป็นถ้วยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ